ถ้าฟังคอนเซ็ปต์ของผมดีๆ ฟังคอนเซ็ปต์ของผมดีๆนะ ผมมีเงินสมมุติ เงินหนึ่งหมื่นเหรียญ วันนี้เงินแลกได้อยู่ที่ยี่สิบสามบาทออสเตรเลีย ผมต้องใช้เงินทั้งหมด สองแสนสามหมื่น บาท ผมว่าเงิน สองแสนสามหมื่น บาทที่มาจากไหนก็ได้อะ ที่ไม่ได้กู้ไม่ได้ยืมไม่ได้ขอใครมา หรือมาจากการขายรถของผมมอไซค์รถยนต์ผม ขายบ้านได้กำไร หรือพ่อแม่ให้เงินมา มรดกตกทอดขายที่ดินที่นาได้ หรือแฟนเลิกแล้วให้เงินมาก้อนหนึ่ง ผมเอาเงินนี่แหละ เดินไปที่ Super Rich ตรวจสอบในแอปมันอ่าวันนี้เท่าไหร่ยี่สิบสามบาท ดูฝั่งไหนเหรอ ดูฝั่งขวา คุณผู้ชมดูฝั่งขวานะ ของตาราง นั่นเวลาไปซื้อเงินเขา เพราะเราอยากจะซื้อเงินออสเตรเลียเนาะ เราก็ดู เอ ยู ดี เสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปดูในแอป superrichthailand dot com ดูเพื่อเป็นต้นแบบหรือเป็นกายทางของเรา พอเราเห็นละฝั่งขวาแถวขวานะ เราก็อ่ายี่สิบสามบาท โอเค ไปเลย ไปที่ Super Rich สีเขียวที่ราชดำริกรุงเทพ หรือไปไป Super Rich ที่ไหนก็ได้ในต่างจังหวัด แต่ถ้าเป็นเชียงใหม่ก็เซนต์ปีแอร์หรือสากล ถ้าในพัทยาที่ไหนก็ได้ของ Super Rich ที่ไหนก็ได้ เราดูว่ามันยี่สิบสามบาทหรือเปล่า อ่ะ เราก็เดินไปที่ฮะที่ร้าน แล้วก็เอาเงินสองแสนสามหมื่นบาทไปให้เขา เขาก็เอาเงินหนึ่งหมื่นเหรียญมาให้เรา แล้วบอกเขาด้วยนะว่าขอแบงค์ใหญ่หน่อย เราก็ได้แบงค์ใหญ่มา เพราะว่าแบงค์ของออสเตรเลียแบงค์ใหญ่สุดก็คือหนึ่งร้อยเหรียญ หนึ่งร้อยเหรียญ เราได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยใบ หนึ่งร้อยใบ เท่ากับหนึ่งหมื่นเหรียญ ถูกไหม เราได้หนึ่งร้อยแบงค์โน้ตนะหนึ่งร้อยเหรียญ ได้หนึ่งร้อยใบ เอากลับมาที่บ้าน ดูมันทุกวัน เงินขึ้นหรือยัง ทำกำไรหรือยัง ให้ดูฝั่งซ้าย ของประเทศออสเตรเลีย เอ ยู ดี แล้วดูฝั่งซ้ายปุ๊บ อ่า วันนี้ไปแลกคืน เอาเงินออสเตรเลียไปแลกคืน ได้ยี่สิบสามบาทสามสิบสตางค์ เราขยันดูหน่อย วันนี้ได้ยี่สิบสามบาทสามสิบ ดูฝั่งซ้ายเวลาเราไปแลกคืน จำไว้ดีๆนะ เวลาเอาเงินสกุลเงินต่างประเทศไปแลกคืน ให้ดูฝั่งซ้าย แล้วมีคอนเซปต์ว่าทำกำไรสามสิบสตางค์ อ่ะ เราก็โทรไปถามก็ได้ Super Rich สาขาที่ราชดำริ ในซอยสุกี้ เขาเรียกว่าราชดำริหนึ่ง เราเข้าไปเลย อยู่ตรงแถวไอ้เวิลด์เทรดนะ เยื้องๆก่อนถึงสะพานเล็กๆสะพานคลองเขาเรียกว่าคลองเน่าๆดำๆสุกี้ยากิเท็กซัสอยู่ที่นั่นปากซอยตรงเข้าไปอยู่ซ้ายมือ เขาเรียกว่าล็อกที่สอง ของตึกนะ เดินตรงเข้าไป จากถนนใหญ่ อ่ะเราโทรไปก่อนก็ได้เออซูเปอร์ริชใช่ไหมคะอยากถามว่าถ้าเอาเงินนิวซีแลนด์ไปแลกคืนเป็นเงินไทยเท่าไหร่ เขาบอกว่ายี่สิบสามบาทสามสิบโอเค เราไปเลย นั่งรถเมล์นั่งมอไซค์เดินไป ขับรถไปอะไรก็ได้ เดินเข้าไปเตรียมเอกสารสองอย่าง มีพาสปอร์ตก็ได้หรือบัตรประชาชนก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เอาไปให้เขา ไปที่หน้าเคาน์เตอร์เอาเงินให้เขา ตรวจเช็คเลย เขาจะนับเงินให้เราเขาจะมีตู้ เราก็ดูว่าครบไหม สองแสน ที่ส่งไปให้เขา แล้ว วันนี้มันขายกลับคืนไปได้สองแสนสามหมื่นบาท ไอ้สองแสนสามพันบาทพูดผิด ว้าววันก่อนเอาเงินสองแสนสามหมื่นบาทไปแลก วันนี้ได้เงินกลับคืนมาสองแสนสามพันบาท happy ไหมครับ สามพันบาท ทำงานก็ทำงานปกตินี่แหละ หมอแกนแนะนำแล้วว่าให้เงินทำงานโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมีเงินอย่าเอาทิ้งไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวคนมีคนมายืม มีเงินเอาทิ้งไว้เดี๋ยวต้องเอาเงินไปจ่ายหนี้จ่ายสินจ่ายค่าโทรศัพท์เอาเงินไปบริหารสักรอบก่อน ได้มา สามพัน บาทเงินต้นอยู่ครบไหมครับอยู่ครบ อ่ะกลับมาบ้าน ดูอีก เงินมันเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสามบาทอีก อ่ะดูในในใน superrichthailand dot com สีเขียวเนาะ โทรไปถามก็ได้ เพื่อความมั่นใจ เออ Super Rich ใช่ไหมคะหรือ ปีแอร์ก็ได้ เซนปีแอร์อยู่ที่เชียงใหม่ ประตูท่าแพก่อนถึง หรือว่าสากล ถนนเจริญประเทศ โทรไปถามเลยหรือ Super Rich ที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ธนาคาร โทรถามวันนี้เอ่อเอาเงินไทยดูฝั่งขวานะอย่าลืมนะคอลัมน์ฝั่งขวาเวลาเราจะไปแลกเป็นสกุลเงินต่างประเทศ วันนี้ใช่ยี่สิบสามบาทไหมคะ เจ้าหน้าที่บอกใช่โอเคไปแลกอีก มีเงิน สองแสนสามหมื่น บาทวันก่อนมี สามพัน บาทผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ มีเงินใช้แล้วสาม สามพัน บาท อ่ะผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์ เจอยี่สิบสามบาทไปโทรถาม นั่งรถเมล์ก็ได้ นั่งมอไซค์ก็ได้เดินไปก็ได้ หรือว่าขับรถไปก็ได้ บางคนก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดไปก็ได้ กำไรไหมอะลงทุนหกร้อยบาทค่าเดินทาง หรือ หนึ่งพัน บาทแต่ได้กลับมา สามพัน บาทก็โอเคได้มาเที่ยวกรุงเทพ สมมติ หรือโอนไปให้ญาติ ที่อยู่กรุงเทพ ไปแลกให้หน่อย แต่ต้องเตรียมอะไร บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ซูเปอร์ริชสีเขียว ที่กรุงเทพหรือแถวบ้านเรา พัทยาภูเก็ต เชียงใหม่เชียงรายทุกที่ที่ไหนก็ได้ ก็ไปแลก เราได้เงินกลับมาอีกแล้วหนึ่งหมื่นเหรียญ ก็เช็คสภาพเงินด้วยแบงค์ร้อยแบงค์ใหญ่อย่างเดียวต้องแบงค์ใหญ่แบงค์โน้ตอย่างเดียวนะ ไม่มีรอยขีดขูดเขียนโอเคกลับบ้านได้ อ่าดูขยันดูในซูเปอร์ริชสีเขียว ดูฝั่งซ้ายเพราะว่าเราจะไปแลกคืนตอนนี้เราเอาเงินต่างประเทศไปแลกคืนให้ดูฝั่งซ้าย เฮ้ยมันยี่สิบสามบาทสามศูนย์ไหม คือเราแค่คอนเซ็ปต์ว่าสามสิบสตางค์ อ้าวผ่านไปสี่วัน ยี่สิบสามบาทสามศูนย์อ้าวโทรไปเช็คหน่อยจริงไหม เขาบอกว่าใช่ นั่งรถก็ได้เมก็ได้มอไซค์ก็ได้เดินไปก็ได้ นั่งแท็กซี่ไปก็ได้หรือขับรถไปก็ได้ ไปถึงเตรียมบัตรประชาชนหรือให้ญาติไปแลกให้หน่อย เอาไปแลกให้หน่อย ไปถึงซุปเปอร์ริชสีเขียวที่กรุงเทพซอยลาดดำริหนึ่ง ข้างหน้าซอยก็เป็นซุปเปอร์เอ่อซุกิยากิเท็กซัส อยู่ฝั่งซ้ายมือสีเขียวนะ แล้วเราตรวจเช็คได้นี่ใน ซูเปอร์ริชไทยแลนด์ ดอท คอม เราก็ดู แล้วเราก็นั่งรถไปแล้วก็ไปแลก ว้าวได้มากำไรสองแสน สามหมื่น สามพันบาท ได้มาอีกแล้ว สามพัน บาทผ่านไปสองอาทิตย์ ผ่านไปสองอาทิตย์ ได้มาแล้ว หกพัน บาทอาทิตย์ละ สามพัน สามพัน สี่อาทิตย์เท่าไหร่ หมื่นสองพัน บาท ทำงานทั้งเดือนเลย ทำงานทั้งเดือนนะได้มา หมื่นสองพัน ไปแลกขยันแลกเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง ได้มาอีก หมื่นสองพัน เป็น สองหมื่นสี่พัน เงินต้นยังอยู่ครบ เงินเดือนเพิ่มเพราะว่าทำกำไรจากวิชาแลกเปลี่ยนเงินตรา จากวิชาแลกเปลี่ยนเงินตรา เดือนหนึ่งทำสี่ครั้ง ได้ละหมื่นสอง ทำสองครั้งได้หกพันนี่เฉพาะแค่หมื่นเหรียญนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีเงินแสนเหรียญมันจะกลายเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นบาทในหนึ่งเดือน แทนที่คุณผู้ชมจะมีเงินหนึ่งหมื่นสองพันบาท ผมบอกข่าวดีให้แล้วนะ วิชาของผมไม่ต้องมานั่งตรวจสอบ ไม่ต้องมาดูสถิติ แค่มีคอนเซปต์ว่ากำไรสามสิบตังค์ไปแลก ได้มาเอาไปใช้ แต่อย่าไปกู้อย่าไปยืมใครมา ทำเท่าที่ทำได้ ผมเริ่มต้นจาก เจ็ดพัน บาท ตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศแต่อายุสิบแปด สิบแปด เห็นหรือยังว่าความมหัศจรรย์ของเงิน ที่เราไม่ต้องทำงานหนัก แล้วถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราก็จะมีเงินสะสมไปเรื่อยๆแล้วถ้าเรามีวิชาโพเพทัสด้วยล่ะ